สวัสดีครับ โอเคนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k.Diy ด้วยนะครับ วันนี้นะเราอยู่กันในเกมต่อสู้แบบใหม่นะครับผม แน่นอนนะครับผมมันเป็นแนวตั้งเนาะก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะ โอเค วันนี้เป็นวันดีนะครับผม ซึ่งเป็น วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันเกิดผมเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะลดเสียงนิดนึงนะครับผม โอเค ง่ายๆก็คือเราจะต้องกดสู้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้สายฟ้าได้ เราต้องช่วยมันนะครับผม เนี่ยกดหน้าจออย่างนี้นะ เพื่อให้ศัตรูมันโดนไฟฟ้าที่เราเล่นนะครับผม โอเค พยายามต้องช่วย เราเพื่อนเราตีด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวตีไปเรื่อยฮะ โอ้เยอะอะ มาเยอะ อุ้ยตัวนี้จะตายแล้วครับ จะตายแล้วฮะ เพื่อนเราจะตายแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โห ชนะ วิ่งฮะ จังหวะนี้วิ่งไปนะครับผม โอเค วันนี้เป็นวัน birthday นะ ผมก็เลยจะเล่นแบบnew normal ช่วยหน่อยนะครับ ผมจะเล่นแบบชิวๆนะฮะ เนี่ย เกมเนี้ยมันก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ เฮ้ย น็อกไปหนึ่งครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ตายฮะ โอเค สู้เลย สู้เลย โอเค วันนี้มีคนมา birthday แล้วนะครับผม ซึ่งพ่อแม่ก็มา birthday แล้วครับผม ใครที่อยากจะ birthday ก็สามารถเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ตอนนี้คือเราสามารถกดไฟฟ้าอย่างนี้นะผม เพื่อให้มันช่วยช็อตเจ้าพวกนี้นะฮะ พวก monster นะครับผม ให้ตายนะครับผม เนี่ยใช้นิ้วกดไปที่ข้างบนอย่างนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้เพื่อนเราวิ่งไปนะครับผม อุ้ย ตัวใหญ่ จัดการตัวใหญ่ก่อน เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวหนึ่ง เริ่มเลย โอเค ต้องเอาตัวใหญ่ก่อน ตัวใหญ่หัวหน้ามานะ ตัวใหญ่ เฮ้ย เพื่อนเราจะตายครับ เพื่อนเราจะตาย เพื่อนเราจะตาย ไม่เอา เฮ้ย หยุด โอ้โห ดำเนินการต่อสิครับ โอ้โห นี่ไม่ได้เพื่อนมาเลยอะ เดี๋ยวตอนนี้อะไรฮะ เดี๋ยวขอดูก่อน ให้มันตีไปก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้เป็นอะไรวะ สักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไม่มีเพื่อนให้มาช่วยเลยเหรอ โอ้โห ให้ตายเธออัศวิน น่าจะมีพันธมิตรเพิ่ม อันนี้คือ อ๋อ โอเค โอเค เนี่ย ไอตัวใหญ่เนี่ย ทำไงดีอะ โอเค ทำยังไงก็ได้ต้องฆ่าไอตัวใหญ่ให้ได้ซะก่อน ไม่ชนะแน่นอนเลยอะ คราวนี้อะ โอ้โห หัวหน้ามันเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าง่ายๆเลยนะ อุปกรณ์มีมะ มีเปล่า อ๋อ นี่ไง อัปเดต ปึ๊บ โอเค ตัวยิงปืนนะครับผม แล้วก็ตัวฟันดาบ ตัวฟันดาบน่าจะเป็นตัวนี้ ฟรีนะครับ อัปเกรดแล้วครับผม เฮ้ย โอเค ได้เวลาสู้จริงแล้วครับ ซึ่งเพื่อนเรายังไม่อันนี้นะ เดี๋ยวสู้เลยแล้วกัน มันจะได้ตายง่ายๆนิดหนึ่ง โอเค โอ้ยน็อก มาเพิ่มฮะ มาเพิ่ม มาเพิ่ม โอเค จังหวะนี้กดเก็บเงินนะครับ เนี่ย อย่าลืมกดเก็บเงินด้วย เนี่ย เก็บเลย โอเค ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไป บอสอยู่ข้างหน้า นั่นไงบอส บอส เดี๋ยวหาจังหวะก่อน กด จัดการเลย คราวนี้ต้องชนะบอสมันให้ได้ ต้องชนะบอส ต้องชนะให้ได้ เฮ้ย เพื่อนเราจะตาย แต่ตัวนี้อัปเดตมาเยอะ มันน่าจะ นั่นไง เกือบแล้ว บอสจะตายแล้วฮะ บอสจะตายแล้ว เรียบร้อย โห บอสน็อก บอกเลย โห ง่ายๆ เหมือน เฮ้ย พวกนี้ก็ยังแข็งแกร่งอยู่ นั่นแหละ นั่นแหละ เกือบแล้ว โอ้โห อ้างสิทธิ์คืออะไรฮะ โอ้โห น็อก โอเค มันมาเยอะเกินไป ตอนนี้อัปเกรดได้800นะฮะ อัปเกรดเลยแล้วกัน โอเค โอ้โห เอาเลย เอาเลยแล้วกัน ได้เวลาต่อสู้อีกแล้ว ต้องอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ย เหมือนจะตายง่ายกว่าเดิมนิดหนึ่ง โอเค เก็บเงินให้ได้มากที่สุด เก็บเงินให้ได้มากที่สุด มันก็เพลินดีนะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห อ้าว ตายหนึ่งเหรอ อ๋อ อยู่นี่แล้ว อ้างสิทธิ์คืออะไร เก็บเงิน อ๋อ โอเค โจมตี ต้องฆ่าบอสมันให้ได้ อัปเกรดไปเรื่อย นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ย ต้องเอาชนะให้ได้ อัปเกรดเพื่อน อัปเกรดเพื่อน ต้องตาย เจ้าตัวนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ คุณสนุกกับเกมของเราหรือไม่ โอเค เวลาสู้แล้ว เฮ้ย มีปลาหมึกด้วยครับ มันมีปลาหมึกด้วยเก็บเงินด้วยฮะ ไม่ใช่ปลาหมึกดิ กุ้ง กุ้งเหมือนปลาว่ะ มันเหมือนปลามากกว่า ตายอะ โอเค ตัวนี้ อัปเกรด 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 โอเค หมดแล้ว อัปเกรดหมดแล้ว ตอนนี้ยังอ้างสิทธิ์ยังไม่ได้ โอ้โห นี่ไง สู้เลย สู้เลย เจาะจงตัวไหนตัวหนึ่ง เก็บครับ เก็บเงินด้วย เฮ้ย มีตัวบินด้วยฮะ มีตัวบินด้วยเว้ย มันมีตัวบินด้วย อย่างนี้ตายห่าแน่นอน โอเค โอเค เมื่อเราชนะนะฮะ มันก็จะมีอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ นี่ไง จิ้มตรงที่ monster ก็ได้ครับผม มันจะได้ตายเร็วๆ ให้เราจิ้ม ให้เราช่วยจิ้มนะผมช่วยเพื่อนเราด้วย ตอนนี้เดี๋ยวรอปลดล็อกเพื่อนมาใหม่ก่อนนะ นี่จะเป็น EP แรกนะครับผม ง่ายๆครับผม หุยชนะ โอ้โห อย่างนี้นี่เอง อ้างสิทธิ์เลยแล้วกัน โอ้ยเรียบร้อย จังหวะเรียบร้อยฮะ สู้ สู้จังหวะนี้ โอเคให้อัปเดตแล้ว อัปเดตเพื่อนก่อนครับ โอเค ตรงนี้ หุ้ยมาเยอะว่ะ คราวนี้มาเยอะว่ะ อันนี้อะไรวะ ตอนนี้เป็นโอเคไว้ก่อน ไว้ก่อน เฮ้ยตายหนึ่งป่ะ ตายหนึ่งครับ ตายหนึ่ง เพื่อนเราตายหนึ่ง เรียบร้อย โอ้ย ได้เพื่อนมาใหม่ด้วย เอ้ย ได้เพื่อนมาคืนฮะ โอเค ได้เวลา เรียบร้อย จิ้ม จิ้ม จิ้มเท่านั้น โอ้โห แบตก็จะหมด กำลังมันเลย ต้องจิ้ม อัปเกรด อัปเกรด เฮ้ย ตายยาก ตายยากมาก โอ้โห โอเค โอเค ตัวนี้คืออะไร โอ้ ฟรี ลองเลือกดูก่อนว่ามันคืออะไร ได้เงินฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย โรงเรียนจีนครับ โอเค มีปฏิทินให้ดูด้วย อ้างสิทธิ์ได้ครับ พวกนี้ อันนี้ไปคืออะไรวะ โอเค อัปเกรด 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 ให้เรียบร้อย แล้วก็โจมตีพวก monster ได้เลย เก็บเงินด้วย เฮ้ย ตัวใหญ่ครับ มีตัวใหญ่มา โอ้โห ตัวใหญ่ นี่ต้องช็อต เรียบร้อย โอเค โอเค เกือบแล้ว เกือบแล้ว อัปเกรดเพื่อน อัปเกรดเพื่อน เรียบร้อยฮะผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy นะครับ คลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ